ต่อนะคะ อันนี้คือขอทวนอีกนิดนึง คือเรา cancel ก่อนนะคะ คลิกที่เส้น เราต้องการสร้างไอ้เจ้าตัวนี้หน้าสาบตรงนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ย เขาเป็นแค่ ตรงนี้คือกลางหน้าถูกไหมคะ เราเผื่ออันนี้ขึ้นมาก่อนเพื่อให้เป็นอะไรคะ เป็น เป็นเขาเรียกว่า สาบออกมาให้มีพื้นที่ของที่เราจะติดรังกระดุมนะคะ เดี๋ยวเรา copy มาอีกหนึ่งชิ้น นี้ นี่นะคะ อันนี้คือเป็นรังเนาะ อ่า ต่อนะ เราก็จะมาสร้างพื้นที่เต็ม เหมือนอันนี้เลยค่ะ เหมือนฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลย แต่พื้นที่ของเขาคือหนึ่งนิ้วไม่ต้องเต็ม เพราะเขาเป็นตัวล่าง เป็นตัวกระดุม แล้วเดี๋ยวตัวสาบมันจะปิดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวสาบตัวนี้ นะคะ เราก็ เราก็ต้องสร้างเต็ม ครั้งแรกครึ่งหนึ่ง ครั้งที่สองเต็มนะคะ อ่ะ กดตัว P ค่ะ แล้วก็คลิก เลื่อนขึ้นมา ใส่ หนึ่งจุดสองห้า ยกเลิกก่อน นะคะ คลิกปล่อย เลื่อนขึ้นมา คลิกปล่อย หนึ่งจุดสองห้า ตกลง นะคะ เป็นอย่างนี้ละ เราก็กางมันออกมา ซ้าย ซ้าย กางมันออกมาละ เรามาหยิบตัวนี้ดูกัน นี่เราหยิบตัวนี้ เอาปิดตะเข็บหน่อยค่ะ Ctrl เอฟ หก อ่า ปิดตะเข็บ สังเกตไหมคะ ตัวนี้นะ เรา เราบอกว่าตัวนี้ ตัวที่ ที่เรา copy มานะ ตรงนี้คืออะไรคะ ตัวนี้คือกลางหน้าเอาไว้ติดรังกระดุมนะคะ ส่วนตัวเส้นนี้ที่เราเผื่อมาครั้งแรกเนี่ย เผื่อให้มันเป็นริมผ้าก่อน พอชิ้นต่อมาที่เราเผื่อเต็มเนี่ย เพื่อเดี๋ยวมันจะพับเข้าไปเป็นนิ้วหนึ่งสี่นะคะ นั่นหมายความว่าตรงนี้ แล้วเราก็สร้างคลิปที่จุดนี้นะคะ จุดสันตรงนี้เราไม่มี ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือติดรังกระ นี่คือติดรังกระดุม นะคะ นี่พับเข้าไป พับเข้าไปนะคะ เนี่ยตัวหน้าสาบ นี่ นี่กลางตัว อันนี้พับริมสาบ อันนี้กลางตัว อันนี้ก็พับริมสาบ นะคะ นี่กลางตัว ใช่ไหมคะ กลางตัวมะ กลางหน้าเนาะเอาไว้พับ เอาไว้ติดถูกไหม อันนี้ก็คือ พับริม แต่ถ้าพับริมเข้าไป อันนี้คือหน้า ติดกระดุมถูกแล้วก็อันนี้เนี่ย ติด พับเข้าไปตรงนี้ติดกระดุมใช่ อันอันแรกนี้ กลางหน้า หน้า กลางหน้าเราจะเป็นอย่างนี้ นี่คือกลางหน้าที่เราจะติดรังกระดุม ตรงนี้อ่าตรงนี้เราต้องเปลี่ยนขีดให้มาอยู่ตรงนี้ นะคะโอเค delete นะคะเราก็ เอาขีดตรงนี้เนี่ยนะคะเอาขีดนี้ออก แล้วเรามาใส่ขีดที่ตรงนี้ นะคะนี่คือกลางหน้านี่คือริมสาบ อันนี้พับเข้าไป นี่ นะคะอันเนี้ย เรามาดูอันนี้กันนะคะะลองพลิกด้านดู นะคะ ที่ไม่เกี่ยวข้องออกเมาส์คลิก นี่มันจะต่างกันแค่นี้ ต่างกันแค่นี้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว สาบรังกระดุมเนี่ย พับตัวนี้นะคะมันจะต้องมาขึ้นอยู่ตรงนี้นี่นะคะเดี๋ยวเวลาพับ ลองสร้างเส้นพับดูนะ รอยขีดใส่เข้าหน่อย มาคลิก delete นะคะ แบบนี้ อ่ะเราลองใส่ตำแหน่ง ดินสอสักหน่อย อันนี้เขาเวลาเขาถามนะคะเขาให้เราไปติดตั้งก่อนหน้าหลักนะคะยืนยัน ตัววาดเส้นดีกว่าวาดเส้นถามก่อนไหมไม่ต้องถามสร้างเลย สร้างเลยตกลงนะคะอ่ะดินสอมา แล้วก็คลิก ตกลง ขึ้น นะคะเราอยากให้เขาพับ เราก็มาที่คำสั่งตัวนี้ที่เราแผ่ออกนะแล้วพับเข้า เราก็เลือกเส้น segment นะคะ คลิกที่อย่างนี้ที่จุดนี้ แล้วก็ ยกเลิก เห็นไหมคะอันนี้พับละ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะคะอันนี้คือหน้าสามเนาะพับมาตรงนี้ก็ทำไมคะเนี่ยติดรังกระดุมเราก็จะเห็นแล้วนะคะ เราเห็นแล้วนะว่าพับแล้วเป็นแบบนี้นะคะโอเคค่ะ นะเป็นแบบนี้เราก็จะได้ อะไรที่แบบว่ามัน มันยังไม่เคลียร์ค่ะตรงนี้ก็เลยไม่อยากข้ามไปนะคะเราก็จะมาดู ตัวนี้เป็นตัวที่ทำไมคะเรา copy มาเพื่อเช็ค shift ค้างกดปุ่ม delete ค่ะ delete อ่าก็จะเป็นนี้ละ อันนี้ฝั่งซ้ายมือ ซ้ายมืออันนี้ขวามือใช่ไหมคะขวาคือกระดุมอ่าพลิกด้าน แบบนี้ เมื่อเราเสร็จแล้วตรงนี้ก็คือเราสามารถเซฟก่อนนะคะเราก็สั่งพอดไปเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะทำเป็นขึ้นตัวอย่างนะขึ้นตัวอย่าง อันนี้เป็นชิ้นแขน โอเคนี่เราก็ได้มาละถ้าในกรณี delete ทิ้งนะคะยังไม่ได้ลบทิ้งเราอยากจะใช้คำสั่งเดิน นะคะคำสั่งเดิน นี่ แล้วก็มาที่คำสั่งเดินตัวนี้ คลิกที่ชิ้นเล็กก่อนนะคะคลิกปล่อยเลื่อนมาคลิกปล่อยแล้วคลิกอย่างนี้เห็นไหมคะอ่าเราดูนี่นะเราใช้ลูกศรเอ่อตรงคีย์บอร์ดนะคะ เดินได้เดินตามเส้น เดินเห็นไหมคะเดินเสร็จแล้วดูเรามาดูอ่านะอันนี้มันดีตรงที่ว่าเราอยากจะให้รอยขีดเนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะคะอย่างเช่นเราเอ่อมีการวงแขนมีวงแขนหน้าวงแขนหลังใช่ไหมคะเลื่อน เราอยากจะสร้างขีด นะเราเราอยากรู้ความหมายของขีดก่อนเดินนี่นะคะเขาบอกว่า ถ้าเพิ่มรอยบากทั้งคู่เลยทั้งชิ้นแขนและตัวเสื้อก็คือ เอฟ สิบสอง แต่ถ้ามีรอยบากเฉพาะตัวชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่คือชิ้นแม่ก็คือ Ctrl เอฟ สิบสอง นะคะแต่ถ้ามีเฉพาะตัวชิ้นแขนก็คือ Shift เอฟ สิบสอง เนี่ยค่ะแล้วก็อยู่ที่เราเลือกว่าเราต้องการแบบไหนนะถ้าตรงนี้เราต้องการทั้งคู่ก็คลิก เอฟ สิบสอง เห็นไหมคะก็จะมีขีดทั้งคู่โอเคเมื่อเสร็จแล้วเก็บคำสั่งค่ะ เขาถามว่าให้ปกติไหมคือเกณฑ์ผ้าตามปกติไหมปกติก็ตอบ yes ก็จะได้ตรงนี้มาเห็นไหมคะนะวันนี้ขั้นตอนต่อไปเราบอกว่าเราสังเกตชิ้นชิ้นที่มันแผ่สันทบไหมคะเราอยากจะให้มันปิดแต่ไม่ใช่ลบนะ double click ถ้าเราคลิกแบบนี้มันคือการลบลบสันทบทิ้งนะคะแต่เราบอกว่าเราไม่ต้องการให้ให้โชว์เนี่ยไอโชว์อย่างนี้เราไม่อยากให้โชว์มาที่ตั้งค่าหรือถ้าตั้งค่าตรงนี้ไม่มีนะคะให้มากดที่แสดงแล้วก็นี่ เอฟ สิบ นะคะมันก็จะตั้งค่าเราเลือกคำว่าทั่วไปนี่นี่นี่ทั่วไปนะคะทั่วไปพอเราเลือกทั่วไปเสร็จแล้วนะคะเรามาดูตรงนี้นะนี่ตัวนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้โชว์กดปิดลูกตาแต่มีเส้นเขียวเห็นไหมคะแปลว่ามันมีสันทบแต่แค่ไม่เปิดโชว์แล้วเราเปิดโชว์จะเป็นอย่างนี้ในกรณีที่เราเปิดโชว์แล้วเราไม่อยากให้โชว์เส้นเงาเอาออกอย่างนี้นี่ก็จะเป็นเส้นอะไรคะแต่เราจะไม่ทราบเลยว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งเงากับฝั่งตัวจริงนะคะตัวนี้อย่าลืมนะคะตัวนี้นะคลิกก็จะปิดปิดเปิดอย่างนี้นะคะอ่าเมื่อเราได้อย่างนี้อ่ะดูชิ้นหลังชิ้นหลังเราก็ปิดเปิดเหมือนกันใช่ไหมเอ่ยชิ้นหลังชิ้นหลังอยู่ไหนชิ้นหลังอยู่นี่อันนี้ชิ้นอะไรคะนี่ไม่ใช่นี้หลังอ่ะเลื่อนหลังมาอยู่ตรงนี้หน้าซ้ายให้อยู่ตรงกลางอ่าอย่างนี้เราจะได้หาง่ายคลิกหลังไหมคะข้างหลังเนี่ยมันโชว์เต็มแต่ตรงเนี้ยมันโชว์ไม่เต็มเห็นไหมคะก็จะบ่งบอกแล้วนะวันนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะย่อขยายไซส์ save ก่อนนะคะอ่าต้องการเก็บชิ้นงานทั้งหมดเลยเราเรากดเอ่อ เอฟ เก้า คือถ้าเราจะทำงานชิ้นนี้ชิ้นเดียวเนาะเรากด เอฟ เก้า มันจะทำงานชิ้นเดียวแต่ถ้าเราต้องการเรียกลงมาหมดเลย Ctrl A ลงมาหมดเลยเห็นไหมคะนะลงมาหมดเลยอ่าถ้าต้องการเก็บทั้งหมดเราดูถ้าต้องการเก็บทั้งหมดก็ Ctrl A อ่าไม่ไม่ A ละเดี๋ยวนะคะเราคุมหรือ A ก็ได้อ่ะ Ctrl A แล้วกด Delete เก็บหมดนะคะโอเคนะอ่ะเราจะมาย่อขยายไซส์กันนะแต่ว่าเท่าที่ดูเวลาละไม่ทันเดี๋ยวเราไปดูตอนหน้านะคะ